สวัสดีครับผมเซลต้องนะครับ วันนี้มารีวิวต่อนะครับ เมื่อวานนะครับ จี แอล เอส Auto สี่ ประตูนะครับ สีขาวคันนี้ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ จอง สองพัน บาทนะครับ ผ่อนเล็กน้อยครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้ติดตามนะครับ อ่าคันนี้ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่ต่างจังหวัดผ่านเลยนะครับ ทีเดียว คุณอ่าคุณแม่ทำอาชีพเกษตรกร คุณพ่อเกษตรกรนะครับ มีที่ดินมีเอ่อเขาเรียกอะไรอะมีเอกสารครบครับ ใบเกษตรกร statement อะไรเงี้ยฮะ statement ก็มีบ้างไม่มีบ้างตามภาษานะครับ แล้วก็อ่าเอกสารครบถ้วนครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ติดต่อสอบถามโปรโมชั่นหรือเอกสารได้เลยนะครับ คันนี้ จี เอส นะครับ มีแต่งอ่าโลโก้หน้าครับ สีขาวมุกนะครับ โลโก้ไททันอันนี้แถมให้ดาวประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ มีของแถมประมาณนี้มีฟิล์ม สาม เอ็ม รอบคันนะครับ มีเคลือบสีกันสนิมให้นะครับ แล้วก็มีกันสาดนะครับอ่ามีน้ำมันให้เต็มถังนะครับ เต็มถังประมาณประมาณพันหนึ่งนะฮะนะนี่รอบคันนี่ครับ ก่อนใส่ป้ายแดงนะครับนี่ก่อนลูกค้ามารับมอบเลยเมื่อรถเสร็จเมื่อคืนเองครับรถมาเมื่อวานนะครับ วันนี้เราแต่งให้ดูครับความสวยความเงาอย่างเงี้ยฮะคือลูกค้าใช้เงินแค่หมื่นหมื่นแปดนะครับ รับรถนี่เลยครับ ผ่อนประมาณหมื่นต้นๆนะครับ นี่ภายในครับเพิ่งติดฟิล์มไปแล้วไปนะครับนะฮะนี่ครับมีจอ Android ครับตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่รุ่นเก่ารถก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยครับล้อแม็กนี่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อโปรโมชั่นสอบถามด้วยนะครับ อันนี้เป็น จี เอส นะครับ ถ้าเป็น จี ที ก็จะมีรุ่นรุ่นนี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีหลายๆรุ่นให้ติดต่อนะครับ พอดีอ่าเดี๋ยวต้องไปส่งมอบก่อน ขออนุญาตกลับลาสวัสดีครับ